นี่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับอวนดำลำนี้สิงห์ทอง ขนาดใหญ่ครับ นี่ กำลังจะเทียบลงน้ำแข็งครับ อ๋อ เบ้อเร่อเบ้อร่า KV 800ครับลำนี้ รู้สึกว่าจะได้ ลงไปรีวิวของเครื่องแล้วเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นิ่มๆครับนิ่มๆครับเทียบกับลงน้ำแข็งลงน้ำแข็ง